เขากล้องเลยก็ได้ แซ่บเด้
ราคายางพารา
สี่กิโลร้อย แซ่บเด้หัวผักกาด ขายหน้าซื้อข้าวแดก แซ่บเด้ข้าวเจ้าขายหน้าซื้อข้าวกิน แซ่บเด้ทอดไข่ ถุงละเศร้าบาท แซ่บเด้ขายหน้าซื้อข้าวกิน โอ้น้ำซุปถ้วยนี้ก็ธรรมดาวะ โอ้อิ่มวะ อิ่มอกอิ่มใจแล้ววะ อิ่มอิ่มอิ่ม อิ่มอกอิ่มใจ <coughs> ไม่แย่เป็นนักกีฬาทีมชาติ แซ่บเด้ มีพี่น้องเป็นเจ้าพระองค์ท่าน ราชวงศ์จักรีหัวคุ้ย แล้วแม่งแล้ว มึงจะของแก่กูกับมาทำไม หลายคนเหรอเนี่ย
แซ่บเด้
จะด่าคน
แซ่บเด้ผักกาด
ใครหน้าซื้อเขาแดกว่าแมงสุก
แซ่บเด้
เป็นสุนัขรับไส้ โอ้แซ่บเลยปะแซ่บกันแล้วมา แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บเด้ได้เป็นเชี่ยวพระองค์ท่าน ราชวงศ์จักรีหัวคุ้ย แซ่บเด้หาแดกน้ำน้ำสกุล ชอแม่นอากาศ ไม่เอกงองูดอเด็กสระอีช่างดี
แซ่บเด้เรียนจบมา มันงานเฮ็ด
หลักฐานกับผมมี <coughs> แต่แต่วาดรูปส่งไปบัก ธนาคารทหารไทย มันเก็บไว้ให้
แซ่บเด้ ขายหน้าซื้อข้าวแดก แซ่บเด้ราคาอย่างพารา
โอ้แกงเขาเว้ย แกงเขาน้ำปลาอะไรด้วย
แซ่บเด้ ราคาอย่างพารา
นี่เนี่ย
แซ่บเด้อเล่นมวยมาก บ่กล้าส่งบัญชีเงินฝากแม่กู แซ่บเด้อ มวยล้มต้มคนดู แซ่บเด้อได้เป็นนิติกร แซ่บเด้อ ได้เป็นพนักงานขับรถ
ข้าราชการรัฐท่านอุดรธานี
โอ้ยแซ่บไหมเป็นทานังกันไหม แซ่บเด้อถือขังไส้ แซ่บเด้อ
ราคาอย่างพาราขายหน้าซื้อข้าวแดก คณะรัฐบาลไทย แอนอุดรธานี